ลุงจันตำนานช่างแกะไม้ เสียงค้อนตอกสิ่วแกะไม้ดังรัวเป็นจังหวะ ช้าเร็วสลับกันแว่วมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกอยู่ปลายนา กระท่อมหลังนี้ ลุงจันคือเจ้าของ ชายชราท่าทางเงียบขรึมผู้นี้ เป็นช่างแกะสลักไม้เพียงคนเดียวในหมู่บ้าน สรรพวิชาในการใช้คมสิ่วแกะไม้เป็นลวดลาย แกได้รับสืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อ และแกใช้สรรพวิชาที่ว่าทำมาหากินเลี้ยงชีพมาโดยตลอด ตั้งแต่เป็นหนุ่มรุ่นๆ จนถึงยามนี้ซึ่งผมบนหัวสองสีเข้าไปแล้ว ฝีไม้ลายมือในการสร้างลวดลายลงบนไม้ลุงจันทร์ไม่เพียงแต่เป็นที่หนึ่งในหมู่บ้าน เพราะมีแกแค่คนเดียว แม้แต่ในตัวจังหวัดที่มีช่างแกะไม้ด้วยกัน ลุงจันทร์เองก็มีชื่อติดอันดับจนหลายคนที่ตั้งตัวเป็นช่างทำมาหากินด้านนี้ เรียกแกว่าอาจารย์ ลุงจันทร์ฉันอยากได้ประดู่สักคู่ พอจะมีเวลาทำให้ฉันได้ไหม ชายชราเงยหน้าวางมือจากงานที่ง่วนอยู่ เมื่อเห็นว่าผู้พูดเป็นใคร แกเพียงแค่ยิ้มอ่อนออกมาเท่านั้น รีบไหมล่ะ ก็ตอนเนี้ยบ้านฉันน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างก็พอจะหาซื้อได้แต่ประตูนี่สิ ฉันอยากได้ลายสวยๆ ไปดูช่างในเมืองมาแล้ว ไม่เจอที่ถูกใจเลย ราคาก็แพงจนหน้ามืด ถ้าสักเดือนหนึ่ง ลุงพอจะทำให้ฉันได้ไหมล่ะ ชายชรานิ่งไป เอี้ยวตัวมองไปที่ไม้แปรรูปที่เรียงตัวอัดแน่นอยู่ด้านหลัง ก่อนจะหันมาตอบอนาคตผู้ว่าจ้างเสียงแผ่ว ก็ถ้ามีไม้ ก็อาจจะพอทันนะ ปกติที่นานหน่อย เพราะต้องเลือกไม้ให้ตรงตามความต้องการนั่นแหละ โอ้ย เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ ผัวฉันได้ไม้มาแล้ว แต่หาช่างที่กล้าพอที่จะแกะมันน่ะ มันไม่มี กล้า หมายความว่ายังไงกล้า ข้าไม่เข้าใจ ก็มันเป็นไม้ตะเคียนนะจ๊ะ อนาคตผู้จ้างกระซิบบอกเสียงแหบพร่า ตะเคียน ลุงจันทวนคำเลิกคิ้วสูง ตะเคียนแล้วยังไง ประตูเอ่ย เสาเอ่ย ที่ทำจากไม้ตะเคียนก็มีถมไป มียันไม้วงกบนั่นละ นั่นก็ไม้ตะเคียนสำหรับทำประตูหน้าต่าง ลุงจันบอก แล้วชี้มือไปยังกองไม้ตะเคียนด้านนอก แต่มันเป็นไม้ตะเคียนตายพาย ซ้ำยังมีอย่างอื่นเจือปนอยู่ด้วย มันมีคนผูกคอตายนะจ๊ะ ไม้ตะเคียนที่ว่า เป็นไม้ตะเคียนใหญ่ตายพาย ซึ่งยืนต้นอยู่ที่ปลายไร่ของผู้ว่าจ้างคนนั้น มันอยู่แบบนั้นมาเป็นสิบสิบปีไม่เคยมีปัญหา แม้จะผ่านฝนหลายห่าแดดแรงลมโยกเพียงใดไม่เคยหักโค่น จนกระทั่งเมื่อกลางเดือนที่แล้ว จู่ๆเกิดมีเรื่องเลวร้ายขึ้น หญิงสาวท้องแก่ปริศนาไร้ที่มา ปีนขึ้นไปผูกคอตายยังคาคบแห้งของตะเคียนต้นนั้น แต่อย่างไรก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้น ไม่มีเรื่องผีหรือวิญญาณร้ายปรากฏออกมาหลอกหลอนเจ้าของที่ ตะเคียนต้นนั้นฝังรากยืนอยู่ นั่นคือที่ใครใครก็รู้ อ้าว ก็แล้วถ้าไม่มีผีสางนางพาย เอ็งจะกลัวทำไม ก็มันใช่ว่าจะไม่มีสิลุงจันทร์ ก่อนที่ผัวฉันจะตัดสินใจโค่น มันเจอกับอะไรบางอย่างเข้านะสิ ลุงจันเลิกคิ้วสูง วางสิ่ววางค้อนเอียงหน้ารอฟัง ผู้ว่าจ้างเริ่มต้นทันที นางเล่าว่าผัวของนางไปทำไร่ตามปกติ ช่วงเที่ยงวันหลบร้อน ไปนอนเอกเขนกอยู่ใต้เงาตะเคียน แม้จะไม่มีใบทั้งแห้งและสดสำหรับบดบังแดดได้ ทว่าขนาดของลำต้นและขาคบก็ใหญ่พอจะแผ่ร่มเงา ระหว่างที่กำลังหลับอยู่นั้น เกิดฝันไปว่ามีหญิงสาวนางหนึ่ง อุ้มท้องโยเดินเข้ามาหา นางนั่งลงข้างๆ กระซิบเสียงแผ่วเบาเย็นละเยือก ไปอยู่ด้วยได้ไหม จะให้โชค บอกแค่นั้น นางก็ลุกขึ้นเดินหายไปในต้นตะเคียน ผัวของนางสะดุ้งตื่น แล้วเกิดหนาวสะท้าน เพราะยังได้ยินเสียงหัวเราะแว่วมา และจางหายไปกับลมวูบใหญ่ที่พัดผ่าน กลับมาถึงบ้านก็ปรึกษากับเมีย ด้วยว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งนั้น งบประมาณจะบานปลายไม่ใช่น้อย เงินเก็บบวกกับเงินกู้ ถูกเอาไปถลุงกับงานก่อสร้าง และค่าแรงจนแทบสิ้น ที่เหลือไว้ก็สำหรับใช้ซื้ออยู่ซื้อกิน ฉะนั้น แม้เวลานี้บ้านจะเสร็จแล้ว พากันย้ายเข้าไปอยู่ แต่ประตูหน้าบ้านยังเป็นเพียงผ้าห่มถูกตอกตะปูปิดเอาไว้ หากลบกบคำนวณแล้ว ค่าโค่นต้นตะเคียนบวกค่าแปรรูป ให้ได้ประตูตามต้องการ เงินในมือยังพอถูไถไหว รุ่งเช้า จึงว่าจ้างชาวบ้านที่ชำนาญเรื่องนี้ ไปจัดการโค่นเสีย ทว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด เกิดปัญหาหลายอย่างตลอดทั้งวัน เรื่องเลื่อยใช้การไม่ได้บ้าง หรือทันทีที่ฟันเลื่อยสัมผัสเนื้อไม้ โซ่ที่หมุนรูดด้วยความเร็ว เกิดขาดกระจายจนคนถือเครื่องบาดเจ็บ คนงานที่ไป จู่ๆก็เกิดปวดท้องอย่างไม่ทราบสาเหตุ เป็นเช่นนี้ไปจนกระทั่งเย็นย่ำก็ยังไม่สามารถโค่นต้นตะเคียนลงได้ แม้ไม่มีใครได้เห็นผีสางตัวเป็นๆ ทว่าเพียงความยากในการโค่นต้นตะเคียน ซึ่งอุปสรรคเกิดชนิดไม่มีแผ่วนั้น ก็เป็นที่ล่ำลือในหมู่บ้านของคนที่รับโค่นต้นไม้ นั่นเองจึงไม่มีใครยอมรับงานแม้ค่าจ้างจะมากแค่ไหนก็ตาม คนเป็นผัวไม่มีทางเลือก ไม่รู้คิดยังไง เดินถือเหล้าถือข้าวปลาอาหาร มุ่งตรงไปยังต้นตะเคียนใหญ่ท้ายไร่ ในยามดึก ไปถึงก็ปักธูปบอกกล่าวกันตรงๆแม่ต้นตะเคียน หรือแม่อะไรก็ตามเถอะที่สิงอยู่ตรงนี้ ขอร้อง ลูกช้างไม่มีทรัพย์สินใดๆ จะหาประตูใหญ่ๆงามๆมาประดับบ้าน หากท่านเจ้าแม่อยากไปอยู่ด้วย และจะให้โชคอย่างที่บอกจริงๆ ก็ขอให้ทำการโค่น และนำลำต้นไปทำประโยชน์ ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิด สายลมพัดโหมเอื่อยๆ ผ่านหมู่ไม้รอบด้าน ตามด้วยเงาตะคุ่ม ยืนตะงานง้ำอยู่บนคาคบ ผู้ร้องขอเงยหน้ามอง แล้วก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความหวาดกลัว เมื่อร่างนั้นปล่อยตัวโอนเอ็น และล่วงพาดกับพื้นเสียงดังสนั่น ร่างนั้นค่อยๆยันกายลุกขึ้นอย่างยากลำบาก และก็พุ่งเข้าถึงตัวพร้อมเอ่ยเสียงแหบพร่า เอาสิ ถ้าโค่นได้นั่นนะ เท่านั้นก็พอแล้วสำหรับการหลอกหลอน ผู้เป็นผัวเปิดอ้าว กลัวจนจับไข้อยู่ที่บ้าน เล่นเอาเมียต้องกุมขมับเหนื่อยล้าสับสนไปหมด การจะปล่อยไว้ แล้วรอเก็บเงินซื้อประตูใหม่ ก็ดูน่าจะนานเกินไปนัก บ้านซึ่งสร้างเอาไว้สวยพอสมควร กลับมีประตูเป็นเพียงผ้าห่มผืนเก่า มันดูยังไงยังไงอยู่ อีกอย่าง ไม้ก็มีเหลือ แค่หาใครสักคนที่โค่นมันแล้วเอามาทำเป็นประตูได้เท่านั้น สองผัวเมียสุดจะหาทางออก จึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษาลุงจันทร์ ช่างแกะไม้มือหนึ่ง เพราะคิดว่าคงมีทางช่วยได้ ช่วยหน่อยนะลุงจันทร์ ถือว่าเอ็นดูลูกหลานเถอะนะ ลุงจันทร์เงียบไปพักหนึ่ง ครุ่นคิดแล้วก็ถอนใจ เข้าใจดีว่าสิ่งที่คนตรงหน้าขอร้อง แก่นแท้ของมันคือเรื่องใด ได้ พรุ่งนี้ข้าจะไปดูว่ามันเป็นยังไงกัน รุ่งเช้า ลุงจันแบกเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องใช้ เดินลัดเลาะตามเลือกสวนไร่นา ตรงไปยังท้ายไร่อันเป็นที่ตั้งของตะเคียนต้นใหญ่ มันยืนตะงานท้าลมท้าฝนสมศักดิ์ศรีให้เห็นได้แต่ไกล ต้นไม้น้อยใหญ่เป็นดังบริวารอยู่ใต้อานัตของมัน ขนาดที่สูงใหญ่ของตะเคียนต้นนี้ทำได้มากกว่าประดู่คู่เดียว เสา หน้าต่าง นำไปทำสิ่งต่างๆ แล้วอาจยังเหลือไม้งามๆอยู่อีกด้วยซ้ำ แต่ในความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ มันกลับแฝงไปด้วยกลิ่นอายบางอย่างที่ชวนขนลุก แม้ยามนั้นจะเป็นเวลาสาย แดดแผดกล้าจนหน้ามืด แต่ความรู้สึกหนาวยะเยือก เมื่อจ้องมองตะเคียนใหญ่ กลับเกาะกุมจิตใจจนลุงจันหนาว ลึกๆมันเกิดจากอะไร เพราะผีตายท้องกลมที่พาตัวเองมาผูกคอตายที่นี่หรือเป็นเพราะตัวมันเอง เป็นเพราะต้นตะเคียนตายพายต้นนี้มีบางอย่างสิงสู่อยู่ก่อนแล้ว ที่โคนต้น ยังมีกระทงอาหารและขวดเหล้าละเกะละกะให้เห็นอยู่ อย่างไรก็ดี ลุงจันจัดแจงวางเครื่องบัตรพลีข้าวซ่าปลายำของหวานเหล้าขาวลงอย่างโคนต้น จุดธูปหนึ่งดอกไหว้ผีสางและเรียกมาขบกินของเส้น ระหว่างนั้นก็นั่งสูบยารอเวลาธูปหมดดอกจากนั้นจะกระทำการอันใดต่อให้มันเป็นไปตามสมควร นานตราบจนธูปหมดไปครึ่งดอกจู่ๆมันก็ดับลงอย่างเป็นปริศนา ลุงจันรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ความเย็นละเยือกออกมาแลบเลียผิวกาย หากเป็นคนอื่นคงตื่นเตลิดวิ่งกระเจิดกระเจิงไปแล้วทว่ากับลุงจันมันไม่ใช่ อายุอานามและงานที่อาจต้องทำค้ำเข่งกับไม้อาถรรพ์ เพื่อสร้างชิ้นงานตามความพึงพอใจของผู้ว่าจ้างบ่อยครั้ง มันหล่อหลอมให้จิตใจของช่างไม้วัยชราแข็งกว่าไม้แดงไม้ประดู่ ลุงจันแหงนหน้ามองตามความรู้สึก ภาพที่เห็นคือหญิงสาวนางหนึ่งแขว่งร่างที่ผูกรั้งคอด้วยเชือก นางโยนตัวไปมาใบหน้าซีดเขียวสยะยิ้มให้ เสียงแอดแอด ที่เกี่ยวเชือกที่มัดรั้งจนแน่นตึงนั้นเสียดสีกับเนื้อไม้ตามจังหวะแขว่งไขว่ดังชิงช้า มาโค่นต้นตะเคียนเด้อจ้ะลุง เอาสิ เอาเลย โค่นเลยจ้ะ มาหลอกมาหลอนคนแก่อย่างข้าเนี่ย มันจะไปได้อะไร ไปซะไป ไปผุดไปเกิดตามวาระกรรมซะ ไป ผีสาวดึงหน้านิดหนึ่ง ประหลาดใจ เหตุใดหนอ แต่แก่นี่ทำไมถึงไม่กลัวกู เห็นทีต้องอวดอ้างสรรพคุณให้มากกว่านี้กระมัง ไหวเท่าความคิด นางแขว่งตัวเองไปมาแรงขึ้น แรงขึ้น เมื่อได้จังหวะ ก็อ้าแขนอ้าขาเกาะหมับ กอดลำต้นตะเคียนอย่างแน่น เชือกที่รั้งคออยู่ ขาดปานเปื่อยยุ่ยมานาน การกระทำนั้นทำเอาตะเคียนตายพายสั่นไหว ลุงจันนึกหวั่นไหว ว่าพุงโยโย่ที่มีเด็กผีอยู่ภายในมิแตกโผล่ไปแล้วหรือ เล่นกระแทกตึงตังเสียงแรงปานนั้น มันไม่ผิด เลือดดำข้นไหลเยิ้มลงมาตามเนื้อไม้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว เสียงวัตถุล่วงจากที่สูงลงพื้น ลุงจันมองตามก็เห็นว่าเป็นร่างบวมฉุของทารกน้อย เสียงแอ้แอ้ร้องไห้อย่างรำคาญใจ กลัวไปกับการป่ายปีนแขนขาหาแม่เหมือนอยากให้อุ้ม มันคงจะดูน่าเอ็นดูหากไม่ใช่ว่าร่างนั้นเขียวค้ำจ้ำม่วง และถูกชโลมไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง สายสะดือซึ่งไม่รู้ว่าความจริงยาวได้มากแค่ไหน แต่จากที่ลุงจันเห็นอยู่นี้ ความสูงจากจุดที่ผีแม่เกาะเป็นลิงเป็นข้างห่างจากพื้นร่วม 4-5 เมตรช่างเป็นภาพที่ชวนสะอิดสะเอียนไม่น้อย ไม่กี่วินาทีผู้เป็นแม่ก็ตามลงมา กระโดดลงมายืนจังก้า คอมล่างลูกแล้วก็โอบอุ้มเอาไปกอดเฮกลม เดินตบก้นลูกน้อยวนไปรอบๆลุงจันและต้นตะเคียน เสียงฮัมเพลงเย็นละเยือก ขับบรรยากาศก่อนเพลให้เย็นได้ราวกับกลางดึก จังหวะที่ผีนางนั้นเดินมาถึงด้านหลัง นางพุ่งเข้าใส่หมายสิงสู่หรือไม่ก็หลอกหลอนให้ขวัญกระเจิง ทว่ากลับมีอันต้องกระเด็นหงายหลังดังถูกที ลูกน้อยหลุดกระเด็นล่วงไปอีกทาง พูดกันดีๆไม่ได้ ก็ต้องใช้ไม้แข็งแล้วนะ ลุงจันว่าเดินเข้ามาหามือล้วงลงไปในย่ามผีสาวมองดูด้วยความฉงน ยังไม่รู้ตัวว่าเมื่อครู่ตนเองโดนอะไรเข้า ลุงจันสาดทรายเสกใส่สุดแรง เสียงพรึบเกิดขึ้นพร้อมๆกับเนื้อหนังที่สร้างขึ้น จากความขลังเข้มของวิญญาณผีสาวหวีดร้องดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวด ลุงจันสาดทรายใส่อีก 2-3 ครั้งก่อนหันไปยังโคนต้นตะเคียนล้วงเอาตะปู5 นิ้วและค้อนออกมา ตอกปึกๆลงไปอย่างรวดเร็วผีสาวละลายหายไปทันทีไม่มีเสียงร้องแอะ บริกรรมคาถาแล้วตอกลงไปจนมิด ลุงจันถอนใจยาวก่อนเดินกลับไปยังบ้านของเจ้าของที่ ไปหาคนมาโค่นต้นได้แล้ว ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดี ต่อแต่นี้จะไม่มีปัญหาใดๆอีก ข้าจะรออยู่ที่บ้านโค่นแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆขนไปไว้ที่นั่นเลยก็แล้วกัน ลุงจันบอกแกสองผัวเมียแล้วเดินจากไปเงียบๆทั้งคู่มองตามหลังช่างไม้วัยชรา แกไม่ได้มีดีแค่วิชาสลักไม้ประกอบเป็นรูปร่าง แต่อีกอย่างที่หลายคนมักมาขอให้แกช่วยเหลือ คือเรื่องผีสางนางพายหรืออะไรก็ตามที่ผิดธรรมชาติเพราะลุงจันแกเป็นคนดีเก่งกล้าและมีอาคมพอตัว